สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 ที่น่ารักของคุณครูโอทุกๆคนเลยนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการอ่านบทร้อยกรองและก็อธิบายคำศัพท์ด้วยกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาทบทวนก่อนเลยว่าบทร้อยกรองเนี่ยคืออะไรนะคะ บทร้อยกรองก็คือถ้อยคำที่เรียบเรียงให้เป็นระเบียบ ถูกต้องตามข้อกำหนดฉันทลักษณ์นะคะ โดยมีข้อกำหนดข้อบังคับต่างๆ ให้เกิดความไพเราะค่ะ และก็แตกต่างจากถ้อยคำธรรมดานะคะ วิธีการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 วิธีด้วยกันค่ะ นั่นก็คืออ่านออกเสียงแบบเสียงปกตินะคะ แบบร้อยแก้วค่ะ แล้วก็อ่านออกเสียงเป็นทำนองเสนาะนั่นเองค่ะ หลักการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองนะคะ 1นะคะ เราก็จำเป็นจะต้องศึกษาคำอ่านและก็คำศัพท์ยากในบทร้อยกรองก่อนค่ะ แล้วก็อ่านให้ถูกต้องตามอักขระวิธี 2 ก็คืออ่านเว้นจังหวะนะคะ วรรคตอนที่ถูกต้องค่ะ 3 ก็คือน้ำเสียงไพเราะชัดเจน นุ่มนวลน่าฟังนะคะ แล้วก็เสียงไม่เบา หรือว่าไม่ดังมากจนเกินไปค่ะ 4 ก็คือน้ำเสียงแล้วก็อารมณ์เนี่ยเป็นไปตามเนื้อเรื่องนั่นเองค่ะ การอ่านออกเสียงบทร้อยกรองนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 ลักษณะด้วยกันค่ะ 1 ก็คือศึกษาประเภทของบทร้อยกรองนะคะ ว่าบทนั้นเนี่ยเป็นบทร้อยกรองประเภทใด นะคะ แล้วก็ 2 ก็คือแบ่งจังหวะนะคะ วรรคตอนแล้วก็การอ่านให้ถูกต้องค่ะ 3 ก็คือศึกษาคำอ่านแล้วก็คำศัพท์ยากในบทร้อยกรองนะคะ เดี๋ยวเรามาลองนะคะ ฝึกอ่านทำนองเสนาะในเรื่องของ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไปพร้อมๆกับคุณครูโอเลยค่ะ เราเกิดมาทั้งที ชีวิตหนึ่ง อย่าไม้พึ่งผู้ใด ให้เขายันนะ ควรคะนึง พึ่งตน ทนกัดฟัน คิดบากบั่นตั้งหน้า มานะนำ กสิกิจพณิชยการ งานมีเกียรติ อย่ายามเหยียดพานหา ว่างานต่ำ หรือจะชอบวิชาอุตสาหกรรม เชิญเลือกทำตามถนัด อย่าผัดวัน เอาดวงใจ เป็นทุน หนุนนำหน้า เอาปัญญาเป็นแรง มุ่งแข่งขัน เอาความเพียร เป็นยานประสานกัน ผลจะบรรลุสู่ประตูชัย เงินและทองกองอยู่ประตูหน้า คอยเปิดอ้า ยิ้มรับ ไม่ขับสาย ทรัพย์ในดิน สินในน้ำ ออกคร่ำไป แหลมทองไทย พร้อมจะช่วยอำนวยเอ่ย ถ้านักเรียนยังฝึกอ่านไม่ได้นะคะ ให้นักเรียนลองกลับย้อนแล้วก็ลองฝึกกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามารู้จักคำศัพท์ในบทกันเลยค่ะ หยัน แปลว่า เยาะเย้ย บากบั่น แปลว่า ตั้งหน้าฝ่าความยากลำบาก มานะ แปลว่า ความตั้งใจจริง กสิกิจ หมายถึง งานด้านการเพาะปลูก พณิชยการ หมายถึง งานด้านการค้าขาย อุตสาหกรรม หมายถึง กิจการที่ใช้ทุน และแรงงานเพื่อผลิตสิ่งของ หรือจัดให้มีบริการ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีใบงานในเรื่องของการอ่านบทร้อยกรอง แล้วก็ให้นักเรียนเขียนอธิบายคำศัพท์ลงไปในใบงานที่เรียนได้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ค่ะ และเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ